เสียงอะไรเสียงอะไร
ดังไรจ้าทำไร
เฮ้ย ชุมนะ ชุมแล้วเนี่ย รอชุมนั่นแหละ เสียงอะไร เสียงว่า
สามบายบาย
หืม
สามเส้นบายบายตรง นี้ อยู่บนเนิน
นะ
ผมก็เหมือนเรานอนที่เนี่ย ไม่ได้อะไรกันเยี่ยมเลย
ดึงมือ
ตกที่
เดี๋ยว แรงดีว้าว มารอบนี้ให้ยา พลังไม่ได้ทิ้นเรื่องเลยแรงดีกัดอีก
ไม่ได้ทำไรวะ
ไอ้ได้ทำไรพุทบุ๊บบุ๊บบุ๊บวางนี่ให้ยา
ช่วงทำวันนี้คือก็
โอ้ ใช่ทุกที่ทุกที่มาก ยกคนไม่ไกลรถ
ปุ๊บรู้จบ
เก็ตเข้าไปช่วงลองเดี๋ยวต้องร้อนแล้วอ่ะ
โอ้
กินเลย
หึ
เออหลังจากวันตั้งวันที่หนึ่งเลยผมแค่นะ ทำเลยต่อเจ้าไหนว่ามาตั้งแต่ทำคำสั่งวันที่หนึ่งมาเลย
ผม ก็ลาปักรอนก่อนนะ
เย้ วันแล้วแต่คืน
อ่ะ
กูวันแล้ว
ว่าแน่นอนใจ
วันมาติดมึงบายเลย
นั่นเลย
ไม่ติดแน่กันถ้าวันมาติด แต่มึงต้องรอลงอาญา2 ปี
แต่เขากระซิบมาว่าการที่จะ ค่อนข้างจะ สูงเพราะว่าตัดที่บรรทุก
โอ้ยวันเช้าเขาทำงานครับตอนนี้
ไม่มันหมดแล้ว หมดแล้ว ดีกาย มีทางเลือกที่รถเล็กนู่นคือผมไม่เลือก คือยอมจดใจ ถึงเป็นตายก็ไม่เที่ย